พญาผึ้งมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
เหนือพยัคฆ์ครับ
แล้วก็พวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เดินก็ได้ถอยก็ได้ครับ
อ่าแล้ววันนี้เราเจอกับเอ่อเจ้าเพชร
เป็นห้อยพึ่งครับ
เออเคยเจอไหม
ไม่เคย
คือไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ครับ ไม่ครับ
ยังไม่ได้ดูด้วย แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยไปตามสไตล์เรานะค่อยๆไปเรื่อยแล้วดูอาวุธเขาด้วย
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
อยู่
รังสิตป่ะ
รังสิตครับ
อ่าวันนั้นเราเจอกับ
เป็นน้องฟาร์ม
เป็นไงบ้าง
แพ้
แพ้คะแนนเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองวันนี้ต่อยร้อย
สิบครับ
ร้อยสิบมีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
อะไรครับ
มาเกินหรือมาขาด
มาเกินหนึ่งจุดหกครับ
อ๋อคือเหมือนสบายๆใช่ไหมมายืดกล้ามเนื้อยามเช้า
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบได้
อืมสมบูรณ์แข็งแรง เย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดหรือเปล่า
น่าจะพร้อมครับ
<laughs> อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ประมาณหกสิบครับได้ครับ
เราคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับพญาผึ้งมวยเจ็ดแปดเก้าครับ
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้นะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมาก